สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ก็เมื่อกี้เพิ่งไลฟ์เสร็จนะกับอาจารย์บิ๊กแล้วก็พี่สนแล้วก็วันนี้เรามีน้องแนนเข้ามาเป็นแขกรับเชิญด้วยนะหลังจากไลฟ์เสร็จผมลองนั่งดูข่าวนะที่โจโรมพาวให้สัมภาษณ์นะจริงๆก็ไม่มีอะไรนะโดนซักนะจากทางสวนะที่สหรัฐอเมริกานะพาวเองเนี่ยก็ บอกกับทางรัฐสภานะว่าทางเฟดเองเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ ลดนะเงินเฟ้อลงมาได้นะด้วยเครื่องมือนะด้วย เครื่องมือของเฟดเองนะซึ่งเครื่องมือของเฟดหลักๆก็จะมีตัว ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ทำ QT นะ ซึ่งเขายังมั่นใจนะว่าเขาจะสามารถที่จะลดตัวเงินเฟ้อได้จากเครื่องมือของเขานะครับ นั่นหมายความว่าเฟดก็คงจะมีนโยบายที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะจนกว่าตัวเงินเฟ้อนั้นจะย่อต่ำลงมานะซึ่งรายละเอียดนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้อ่าน ทั้งหมดนะก็ไปฟังแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากไลฟ์เสร็จนะแล้วก็ อ่านข่าวมานิดหนึ่งนะครับแต่ดูจากท่าทีของตัวโจโรมพาวแล้วนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะนั่นหมายความว่าตลาดนะทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ Bitcoin แล้วก็คริปโตก็คงจะ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะอย่างที่สวคนหนึ่งนะที่ถามว่าคุณขึ้นไปแบบนี้เนี่ยมันมีแต่จะแย่ไปเรื่อยๆนะครับเงินเฟ้อก็ยังคงอยู่นะครับและแถมอาจจะมีคนตกงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็เอาให้เพื่อนเอาข้อมูลนะหลังจากที่ฟังมาลองให้ทุกคนได้ลองดูนะครับจาก ผลการโดนเรียกว่าโดนสอบนะจากทางสวนะครับของสหรัฐอเมริกานะโจโรมพาวราคา Bitcoin เองก็ยังอยู่ที่เลเวลประมาณ 20,000 อยู่นะครับตลาดคริปโตเองจริงๆ หลังจากสัมภาษณ์เนี่ยก็ไม่ได้มี react ที่ชัดเจนหรือว่าที่ มีนัยสำคัญนะจากผลการให้สัมภาษณ์นะจากผลการไม่ใช่ให้สัมภาษณ์จากผลการไปให้ข้อมูลนะของทางโจโรมพาวกับทางสวของสหรัฐอเมริกานะครับ ผมก็นั่งดูคลิปนี้นะของ Michael Saylor นะครับที่ไปให้สัมภาษณ์เมื่อประมาณวันที่ 18 ที่ผ่านมานะประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมานะที่บูมเบิร์กนะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์ว่าในช่วงที่ตลาด คริปโตนะครับลงแบบนี้ Bitcoin ขาลงแบบนี้เนี่ยเขามีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างนะผมจะลอง เปิดคลิปไปด้วยนะแล้วก็ลองทำสรุปมานะว่าแล้วลอง มาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะว่า ทาง Michael Saylor เนี่ยเขาคิดเห็นยังไงนะเขามี mindset ยังไงนะในช่วงที่ตลาดย่อต่ำลงแบบนี้ผมจะเปิดคลิปนะแล้วจะลองแปลทำแปลมานะแล้วจะลองแปลตรงนี้ไปพร้อมกับการเปิดคลิปด้วยนะครับลองฟังกันดูนะว่าทาง Michael Saylor เนี่ยเขาว่ายังไงบ้างนะครับคำถามแรกที่พิธีกรถามเลยเนี่ยเขาถามบอกว่าคุณประมาณว่าคุณเสียใจหรือเปล่านะจากการที่ Bitcoin ย่อต่ำอยู่ตอนนี้นะครับ Michael Saylor เองนั้นเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยได้ทำการ backtest เป็นจำนวนมากก่อนจะตัดสินใจถือ Bitcoin นะและสุดท้ายแล้ว ผลออกมาในเดือนสิงหาปี 2020 ช่วงที่เขาประกาศซื้อ Bitcoin จำนวนเป็นจำนวนเงินนะครับครั้งแรกประมาณ 250 ล้านเหรียญนะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย Bitcoin up ขึ้นมาประมาณ 72% นะในขณะที่ Money Supply เพิ่มขึ้นประมาณ 17% นะ NASDAQ ลดลง 2% ทองคำลดลง 9% S&P 500 เพิ่มขึ้น 9% นะและมีอยู่เพียงสินทรัพย์เดียวนะตอนนั้นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในช่วง ที่ Money Supply เพิ่มขึ้นนะครับก็คืออสังหาริมทรัพย์นะหรือว่า Single Family Home นะซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 26% นะครับเขาเองไม่สามารถใช้เงินหลักพันล้านเหรียญสหรัฐซื้อบ้านแล้วเอามาเก็บใน Balance Sheet ของเขาได้นะและในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นท้ายที่สุดแล้ว Bitcoin Strategy คือสิ่งที่ดีที่สุดประมาณ 10 เท่าเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับดังนั้นเขาไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำไปและในช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อแบบนี้ มูลค่า 2.8 พันล้านเหรียญของ Bitcoin ที่อยู่ใน Balance Sheet ของ MicroStrategy ตอนนี้เขายังรู้สึกไม่มีปัญหาอะไรถึงแม้ว่า ตลาดจะย่อต่ำอยู่ตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเราไม่เอาเงินซื้อสินทรัพย์บางอย่างทางเลือกอื่นคือคืนทุนให้ผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเขาจะไม่มีอะไรเหลือเลยและจะไม่มีสินทรัพย์ใดใดเหลือเลยนะครับ พิธีกรถามต่อว่าแล้วจะเป็นยังไงถ้าเงินสดกลายเป็นขยะเหมือนกันนะเขาบอกว่า Money Supply เพิ่มขึ้น มากนะตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2020 ช่วงโควิด crisis นะครับและเราก็รู้ว่า มีสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัดที่เรียกว่า scarce asset เนี่ยมีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะทุกคนต้องการจะซื้อนาฬิกาโรเล็กซื้อ Luxury Real Estate นะพวกเขาหาซื้อทุกอย่างที่มีจำนวนจำกัดนะครับเราเองเป็นสถาบันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เรามีมุมมองในการถือสินทรัพย์เป็น 10 ปีนะครับและสิ่งที่แน่นอนคือ ถ้าเราถือเงินสดเป็นเวลา 10 ปี เราจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นลบคำถามอย่างเดียวคือ แล้วมันมีสินทรัพย์อะไรที่เหลืออยู่บ้างที่ทำให้เราถือได้ เราเลือก Business Strategy ที่โฟกัสไปในสิ่งที่เราเชื่อมากกว่าสิ่งที่เราเคยลงทุนมาก่อน นั่นก็คือ Digital Commodity นะครับ ซึ่งเป็น Scarce Asset ก็คือตัว Bitcoin และพื้นฐานของตัว Bitcoin นั้นก็ดีขึ้นทุกๆปีนะ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะพิธีกรถามต่อว่าคุณว่าราคา Bitcoin ตอนนี้ถูกหรือเปล่านะ เขาบอกว่าใช่ผมคิดว่าราคามันถูกนะ ซึ่งถ้าเราดูจาก indicator คือ 4 ปี Simple Moving Average หรือประมาณเส้น 200 Weekly Moving Average นะครับ เพราะว่า Michael Saylor นั้นบอกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีการเทรดเป็นพันล้านเหรียญต่อวันนะตรงนี้ก็ที่ราคา Bitcoin ประมาณ 20,700 เหรียญสหรัฐต่อ1 Bitcoin นะซึ่งราคา Bitcoin ก็ไปแตะตรงนั้นแล้วนะ Bitcoin เคยมาที่ราคาตรงนี้ตอนเดือนมีนาปี 2020 นะช่วงโควิดรอบแรกนะครับและในปี 2017 และตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะซื้อ Bitcoin เพิ่มต่อไปเรื่อยๆนะเหมือนกับการ DCA เราโฮ Bitcoin ระยะยาวและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นราคา Bitcoin จะขึ้น 10 เท่า 20 เท่า 50 เท่า เราก็จะซื้อ Bitcoin อยู่เรื่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์ของเรานะครับ พิธีกรถามต่อว่าแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับถ้า Bitcoin ราคาต่ำกว่า 19,500 ซึ่งเป็นราคาที่เคยทำ all time high ไว้ในปี 2017 นี่คือเวลาที่เราต้องกลัวที่เราต้อง panic หรือเปล่านะครับ Michael Saylor ตอบว่าเราไม่กลัวเราไม่ panic นะครับเรามีกลยุทธ์เราไม่ใช่ trader นะถ้าเวลาในการลงทุนของคุณน้อยกว่า 4 ปี คุณเป็นเหมือนกับ trader นะถ้ามีเวลา เป็นหลักเดือนคุณก็เป็น trader แน่นอนนะครับเราไม่ใช่ expert trader เราไม่มีลูกแก้ววิเศษที่จะบอกว่าตลาดจะไปในทิศทางไหนใน time frame อาทิตย์เดือนปีนะครับแต่ถ้าคุณมีเวลามากกว่า 4 ปีคุณคือ investor นะ และถ้าคุณมีเวลามากกว่า 10 ปีคุณคือ saver หรือว่าสายออมนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Michael Saylor เองเนี่ยเขามองว่าในเวลา ถือนะเขามองว่าตัวเขาเองเนี่ยจะถือนานเป็นเวลามากกว่า 10 ปีอยู่แล้วนะครับ อันนี้พิธีกรถามนะว่า เราต้อง panic หรือเปล่านะก็อย่างที่บอกคือเขาเองก็ไม่ panic นะครับแล้วก็เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็นหนึ่งใน asset ที่เป็นตัวเก็บมูลค่าในระยะยาวนะในระยะสั้นมันดูเหมือนเป็น High Beta Risk นะครับ และปฏิเสธไม่ได้ในระยะยาวที่เราเชื่อว่า Bitcoin จะเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำนะในการเก็บมูลค่าในระยะยาว มี 10 อย่างที่จะเกิดขึ้นในอีกทศวรรษข้างหน้าเพื่อให้ Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุด และเขาก็รู้แล้วว่า 10 อย่างนั้นคืออะไรนะครับ ดังนั้นเขารอได้นะเพื่อให้ Bitcoin มันได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ และเขาเองก็ไม่รีบนะครับ พิธีกร ถามต่อว่า ดูที่เฟด ที่กำลังขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนกังวลเรื่องของ recession นะหรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ สิ่งนี้มีผลกระทบกับกลยุทธ์ของคุณหรือเปล่านะ เซลเลอร์ตอบ ก็ตอบนะว่าผมเองก็ไม่มีผลกระทบนะผมก็แค่ซื้อแล้วก็ถือ Bitcoin ต่อไปนะครับ ตอนนี้Michael Saylor บอกด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีมากกว่า 520 Exchange นะที่ไม่ได้ลงทะเบียนให้ถูกต้องนะ พวกเขาเสนอ 20 เท่า leverage trade นะครับ ซึ่งนั่นเป็นผลลบกับ asset class ซึ่ง Saylor ต้องการให้ exchange เหล่านี้ถูกควบคุมและหวังว่าการเทรดแบบ leverage สูงๆ นั้นจะหายไป ซึ่งจะเป็นผลดีต่อ Bitcoin ด้วยนะครับ และยังมีโปรเจกต์อีกมากมายในอุตสาหกรรมคริปโตที่กู้เงินโดยใช้ Bitcoin เป็นหลักประกันนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องถูกกำจัดออกไปนะครับ ซึ่งจะทำช่วยให้ลดความผันผวนของตลาดลง อย่างที่เราเห็นแล้วใน Terra Celsius และก็ยังจะมีโปรเจกต์ต่างๆนะที่จะมีผลกระทบแบบนี้ต่อมาด้วยนะสิ่งที่พวกเขาทำทำให้เกิดความผันผวนที่ใหญ่มาก กับตลาดและถ้าพวกเขาถูกควบคุมพวกเขาจะสามารถเติบโตเป็นสถาบันทางการเงินได้นะครับ
You see on the
พิธีกรก็ถามต่อนะ Michael Saylor นั้นก็เรียกว่าก็ ยังให้ความคิดเห็นอีกนะครับว่าและยังมีอีกหลายคนที่เข้าใจว่าคริปโตทั้งหมดเหมือน Bitcoin เราเองเขาเองเนี่ย Michael Saylor เองเนี่ย ไม่ได้ถือตัว Stablecoin อย่างเช่นตัว USDT นะครับ
S&P Global takes you deeper, where a more prosperous future is
เดี๋ยวให้ตัวโฆษณามันผ่านไปก่อนนะครับ
Global. Seek and prosper.
Yeah, so let's take the 10 can sell their Bitcoin and buy it back and harvest the tax gain, and that's not the same with Apple. So
เขาเองเนี่ยเขาบอกนะว่าเขาเองไม่ได้ถือตัว Stablecoin อย่างเช่นตัว USDT
the
ซึ่ง USDT ก็ไม่เหมือนกับ USD เขาเองเนี่ยไม่ได้ถือนะตัว Stablecoin อย่างตัว UST นะซึ่งตัว UST เนี่ยก็ไม่เหมือนกับ USDT นะครับซึ่งถ้า เรามีหน่วยงานนะที่อยู่ในการควบคุมของ SEC เนี่ยเป็นคนออก Stablecoin มี Spot Bitcoin ETF
There's
จะเป็นผลดีต่อตลาดอย่างมากนะต่ออุตสาหกรรมคริปโตนะครับ
industry.
ถ้ายังไม่มีกฎออกมาควบคุมพวกเงินสถาบันก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงเข้ามานะจากนั้นพิธีกรก็ถามต่อไปเรื่อยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยทาง Michael Saylor เองเนี่ยเขาก็เชื่อนะว่า Bitcoin ที่ตอนนี้เนี่ยมี Market Cap ประมาณ 400 billion นะแล้วก็ Altcoin ประมาณ 400 billion เนี่ยจะมีโอกาสเติบโตนะในระยะยาวอาจจะประมาณ 10 ปีนะไปเป็นมูลค่าที่เป็น trillion เป็น 10 trillion 10 เท่าจากนี้ได้นะดังนั้น Michael Saylor นั้นเนี่ยถึงแม้ว่า ตัว Bitcoin จะย่อต่ำอยู่ตอนนี้เขาเองก็ strategy นะครับกลยุทธ์ก็ยังไม่เปลี่ยนนะที่จะมีการถือตัว Bitcoin ต่อเนื่องต่อไปนะครับ โอเคนะก็เป็น ความคิดเห็นนะเป็น mindset ของ Michael Saylor นะครับกับตัว Bitcoin นะที่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่า Bitcoin จะขึ้นหรือลงเนี่ย Michael Saylor นั้นเนี่ยก็ยังจะถือต่อไปนะยังจะโฮต่อไปแล้วก็ DCA ต่อไปนะต่อไปเรื่อยๆนะนั่นก็คือกลยุทธ์นะของตัว Michael Saylor นะที่อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะว่าในช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อแบบนี้เนี่ย Michael Saylor เนี่ยมีความรู้สึก panic หรือมีความรู้สึกกลัวอยู่หรือเปล่านะครับ
Something from a public entity.
โอเคแล้วคงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะเอามาแชร์นะก่อนจะไปนอนนะครับก็ลองเอามาแชร์กันดูนะพอดี ไลฟ์เสร็จก็นั่งดูคลิปนะแล้วก็ดูข่าวเจริญพาวนิดหน่อยก็เลย เอาข้อมูลตรงนี้มาแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสนับสนุนใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ